สวัสดีค่ะ กลับกันมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ว่าตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทย เรามีสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือไม่ค่อยได้ทำนั่นเองค่ะ แต่พอเราได้มาอยู่อาศัยที่ต่างประเทศนะคะ กลับเป็นว่าเราต้องทำมันค่ะ <laughs> ไปดูกันเลยนะคะว่าสิ่งแรกคืออะไรนั่นเองค่ะ สิ่งแรกนะคะก็คือการทำอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตัวเราแล้วนะคะ ถ้าเกิดออกไปรับประทานอาหารข้างนอก ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงค่ะ เราก็เลยต้องรู้จักในการทำอาหารกินเองที่บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ต่างประเทศมาทั้งหมดเกือบ9 เดือนแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำอาหารกินเองได้ค่ะ แม้ว่าเมื่อก่อนนะคะ เราจะไม่ค่อยที่จะทำอาหารหรือว่าไม่เคยทำเมนูนี้นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากและภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองทำอาหารในเมนูไก่ชุบแป้งทอดเกาหลี แต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะหุงข้าวกับเตาแก๊สนั่นเองค่ะ
นะคะก็เกือบที่จะเต็มแก้วแป้งข้าวโพดนะคะแป้งสาลีนะคะ ตามด้วยผงเบกกิ้งโซดานะคะ เราไม่เคยชั่งตวงเลยค่ะ เราก็จะมาชั่งตวงใส่ตัวนี้นะคะ ให้มันเหนียวประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นข้าวของเรานะคะ จะมีโคชูจังนะคะ ก็เป็นน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำมันงานะคะ เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ที่มันผสมมากับฮันนี่แล้วนะคะ ได้ชุบแป้งไว้นะคะ
สิ่งต่อมานะคะก็คือเครื่องล้างจานนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เราไม่เคยใช้เลย เอาจริงๆ เราไม่เคยเห็นเลยนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่จะมีเครื่องล้างจานเป็นของตัวเองค่ะ ตอนที่เรามาอยู่แรกๆนะคะ Host Family ก็ได้สอนเรานะคะว่าต้องทำยังไงกับมันบ้าง แต่ว่าเขาลืมบอกเราว่ามันจะต้องใส่ Finish Powerball หรือว่าผงซักฟอกสำหรับล้างจานแบบเป็นก้อนลงไปด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ได้กดปุ่ม Start เลยค่ะ สรุปว่าจานชามอะไรก็คือไม่สะอาดเลยนะคะ สิ่งต่อมานะคะก็คือการดื่มน้ำจากก๊อกนั่นเองค่ะ เราได้ถาม host ว่า เออ เราอยากดื่มน้ำ แล้ว host ก็เลยบอกเราว่า เออ เธอสามารถดื่มน้ำจากก๊อกได้นะ เราก็แบบ มันดื่มได้จริงเหรอ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ น้ำจากก๊อกก็คือไม่สะอาดเลย เราก็แบบว่าไม่ชินนะคะ ที่เราจะแบบมาดื่มน้ำจากก๊อกจากที่นี่ เพราะว่าเราในหัวเราก็คือแบบมันจะสะอาดเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ และอีกอย่างเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะ อย่างเช่นไปเรียนนั่นเองค่ะ เราก็ได้กรอกน้ำใส่ขวดน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราไปซื้อน้ำข้างนอกกินนะคะ อย่างเช่นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ซึ่งก็ทำให้เราแบบว่ากรอกน้ำใส่ขวดน้ำไปกิน ก็จะทำให้เราประหยัดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือการแยกขยะนั่นเองค่ะ ถังขยะก็คือมีประมาณ 5 ถังนะคะ เราก็งงว่าแต่ละถังมันจะต้องทิ้งอะไรบ้างนั่นเองค่ะ สีนี้ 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 ต้องทิ้งอะไรลงไปบ้างนั่นเองค่ะ ตอนมาแรกๆเราก็แบบงงว่า มันใช่ไหมวะ มันใช่ไหมวะ และพวกขวด พวกกระป๋อง พวกกล่องนะคะ เราจะต้องดูให้ดีตอนที่เราไปเช็คตังค์นะคะ ปี๊ดมันก็จะขึ้นค่ามัดจำนั่นเองค่ะ เราก็จะมาโชว์กระป๋องและขวดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่ามันมีสัญลักษณ์ยังไงนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นกระป๋องนั่นเองค่ะ สังเกตง่ายๆคือสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเราสามารถนำไป refund ได้ที่ตู้นะคะ เราก็จะได้เงินค่ามัดจำที่เราได้จ่ายไปคืนมานั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นขวดน้ำเปล่านั่นเองค่ะ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะคะ ดูที่ตรงนี้นั่นเองค่ะ และมันก็จะมีบางขวดนะคะที่ไม่สามารถ refund ได้นะคะ อย่างเช่น ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขวดน้ำมันนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็จะไม่มีสัญลักษณ์ refund นะคะ แต่ว่าเวลาเราแยกขยะนะคะ เราก็จะต้องแยกขวดออกเหมือนกันค่ะ และไม่สามารถนำไปรวมกับขยะอย่างเช่นพวกพลาสติกพวกกระดาษได้นะคะ เพราะว่าขวดนี้สามารถนำไปรีไซเคิลได้นั่นเองค่ะ และสิ่งต่อมานะคะก็คืออาหารในแต่ละมื้อนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่นี่นะคะ อย่างเช่นอาหารมื้อเช้าหรือ breakfast นะคะ เขาก็จะรับประทานเป็นพวกเบเกอรี่หรือว่าพวกขนมปังหรือว่า muesli หรือว่าข้าวโอ๊ตนั่นเองค่ะ จะเป็นเมนูเบาๆ มื้อเบาๆ หรือเรียกว่า light meal นั่นเองค่ะ
สำหรับมื้อเช้าของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมารับประทานเป็นขนมปังนั่นเองค่ะ กับนูเทลล่า
ต่อมานะคะสำหรับมื้อกลางวันของคนที่นี่นะคะ เขาก็เริ่มที่จะทานมื้อหนักได้แล้วหรือเรียกว่า heavy meal นั่นเองค่ะ มาที่มื้อเย็นกันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าช็อกมาก มื้อเย็นกับ host family นะคะ เขาก็ได้แบบมีการเสิร์ฟพวกขนมปัง มีชีส มีแบบ butter หรือว่าเนยนั่นเองค่ะ เราก็แบบว่ามันกินยังไงวะ เราก็แบบดูเขาอ่ะโอเค ขนมปังทาเนย โอเค ใส่ชีสแล้วก็กิน เราก็รู้สึกว่า มันมาไม่ได้ แต่ว่าคนที่นี่นะคะ เขาก็จะรับประทานเป็นปกตินะคะ หรือว่าคนเยอรมันเรียกว่า Abendbrot นั่นเองค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าแบบออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ และสิ่งสุดท้ายของเราก็คือการใส่ถุงเท้านั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อน เราก็แบบว่าไม่จำเป็นต้องใส่ เราจะใส่เฉพาะตอนที่เราจะใส่ sneaker หรือรองเท้าผ้าใบเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่พอมาอยู่ที่นี่อากาศหนาวมาก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใส่ก็ใส่ไปเลยค่ะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ถุงเท้าตอนนี้ก็คือเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย.